มาติดตามรายการกันต่อนะครับ เมื่อสักครู่เกริ่นไปแล้วว่าเราจะคุยกันในตลาดหุ้นไทยแล้วก็จีนซึ่งเป็น สอง ตลาดที่คนไทยนิยมมากนะครับ คุณแพนนี่ก็แซวนะครับบอกว่า
ค่ะ <laughs>
ไม่รู้นิยมแบบภาคบังคับด้วยบอกว่าติดดอยอยู่ทั้ง สอง ตลาดเลยนะครับ แนวโน้มจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปคุยกันกับคุณธเนศเลิศเพชรพันธ์นะครับ
ค่ะ อะฮะ
Investment Strategist ครับของบลจ Principal นะครับอยู่ในสายคุยกับเรา สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณธเนศคะ
ครับ สวัสดีพี่บอย พี่แพน แล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ขอคุณธเนศก่อนเลยนะคะสำหรับตลาดหุ้นจีนนะคะ เริ่มมีความหวังลำไรแล้วเพราะว่า year to date เนี่ยเริ่มมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ เรามองโอกาสการฟื้นตัวและการไปต่อในครั้งนี้ยังไงบ้างคะ
ทางมุมมองของบลจ. Principal นะครับ ยังคิดว่าตลาดหุ้นจีนเนี่ยมีแนวโน้มที่จะไปต่อได้ครับผม ซึ่ง เหตุผลหลักๆสองอันครับ ต้องเรียนตามตรงครับว่าการที่ตลาดหุ้นจีนมีการฟื้นตัวมารอบนี้ ถ้าเราไปดูในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจยังไม่ได้ฟื้นดีมากนัก หรือถ้าเราไปดูไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเอ่อ trade war อะไรต่างๆ ก็ดูเหมือนว่าจะยังคงมีข่าวอยู่ว่าอาจจะทำให้หุ้นจีนเนี่ยมีความผันผวนได้ แต่อย่างไรก็ตามครับ เราคิดว่าข้อดีไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความถูกของหุ้นจีนครับผมเมื่อเทียบกับหุ้นสหรัฐที่ เอ่อแรลลี่มาตั้งแต่ทั้งปีที่แล้วเนี่ยแล้วก็ขึ้นมาค่อนข้างเยอะตอนนี้บวกประมาณสักหนึ่ง
ครับ
เอส ดี หุ้นจีนเนี่ยลบประมาณสักลบหนึ่งหรือลบประมาณสักลบ หนึ่งจุดห้า ถ้าเป็นหุ้นจีนเทคเนี่ย
อืม
เราคิดว่าความถูกตรงนี้ค่อนข้างที่จะเป็นเหตุผลสำคัญ เวลาที่ตลาดหุ้นสหรัฐปรับฐานอาจจะมีเงินโฟลว์ไหลกลับมาลงทุนในหุ้นจีนได้ ครับผมส่วนประเด็นที่สองเราคิดว่าสำคัญไม่แพ้กันเลยนั่นก็คือเป็นในส่วนของทางรัฐบาลกับทางธนาคารกลางจีนเนี่ย เขามีการพูดจริงทำจริงผมขออนุญาตใช้คำนี้ดีกว่า
ครับ
ครับผมเพราะว่าถ้าเราดูตั้งแต่การประชุมใหญ่ของเขาในเดือนมีนาคมเนี่ยครับเขาค่อนข้างที่จะคอมมิตอะไรหลายๆอย่างยกตัวอย่างเช่นการใช้นโยบายการเงินที่ผ่อนคลายมากขึ้นหรือไม่ว่าจะเป็นการใช้นโยบายต่างๆจากทางรัฐบาลเนี่ยเข้ามาช่วยในการกระตุ้นเศรษฐกิจหลังจากภาพตรงนั้นครับการประชุมในเดือนมีนาคมเนี่ยตลาดหุ้นจีนดูเหมือนว่าจะยังไม่ได้ฟื้นตัวมากนักแล้วก็นักลงทุนเนี่ยยังไม่ค่อยเชื่อมั่นแต่หลังจากนั้นเพียงไม่นานครับอ๋อเขามีการพูดจริงทำจริงหมายความว่าเขามีการออกนโยบายต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นธนาคารจีนก็มีการปรับลด
ฮะ
อาร์ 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 จริงหรือไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลจีนเนี่ยก็มีการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่องโดยอย่าง ล่าสุดเนะซึ่งการประชุมของในเดือนเมษายนที่ผ่านมาเพิ่งจบไปในวันที่สามสิบเมษายนครับผมก็ยังคงเน้นย้ำถึง มาตรการที่จะเข้าไปในช่วยของแก้ปัญหาของอสังหาริมทรัพย์เขาบอกว่ากำลังมีการทำรีเสิร์ชอยู่ว่าอาจจะมีการในแก้ปัญหาบ้านที่อาจจะยังขายไม่ออกซึ่งทางการจีนเนี่ยเขามีการรับรู้ว่าตรงนี้เนี่ยเป็น จุดหลักแหละที่จะ drive เศรษฐกิจของเขาอยู่
ครับ
ครับผมรวมไปถึงวันนี้ล่าสุดก็ทางการจีนก็พูดชัดครับผมว่าจะมีแผนที่จะมีการขายพันธบัตรจีนระยะยาวครับผมซึ่ง จะเริ่มมีการขายเนี่ยวันศุกร์นี้ครับก็จริงๆตรงนี้เนี่ยจีนมีการพูดตั้งแต่ในเดือนมีนาคมแล้วแต่เพิ่งที่จะเห็นเป็นรูปเป็นร่างเนี่ยในช่วงของวันอาทิตย์เนี่ยช่วงของวันจันทร์เนี่ยครับผม
อืม
ก็โดยสรุปครับเราก็คิดว่าจีนเนี่ยมีโอกาสน่าจะไปต่ออยู่ครับ
ครับ จีนฟังดูมีข้อดีหลายเรื่อง แล้วอีกหนึ่งตลาดที่จริงๆที่ผ่านมาก็ร่อแร่ไม่ต่างกันก็คือตลาดหุ้นไทยแหละครับ เรามองยังไงบ้าง
ตลาดหุ้นไทยเรียนตามตรงครับว่าเราคิดว่าคนไทยอาจจะมีความคุ้นเคยนะโดนกดดันจากหลากหลายอย่างครับผมแต่อย่างนี้ผมขอเรียนว่ามีข้อดีในการลงทุนเนี่ย อาจจะคล้ายๆกับตลาดหุ้นจีนแต่ไม่เหมือนกันซะมากนักมีทั้งความคล้ายแล้วก็ความแตกต่างความคล้ายคืออะไรความคล้ายคือมีนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจที่รออยู่แต่จีนเนี่ยเริ่มที่จะเหยียบคันเร่งเข้าไปละแต่เราเนี่ยกำลังจะเหยียบแล้วก็บอกว่าจะเหยียบในสักช่วงประมาณไตรมาสสี่นะก็คือโครงการ Digital Wallet ครับผมที่จะมีการเริ่มสมัครไตรมาสสามแล้วก็จะมีการใช้ในไตรมาสสี่ครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยหลากหลายงานฝ่ายวิจัยฝ่ายนักวิเคราะห์ทั้งของไทยเองต่างประเทศเนี่ยก็มีการคาดการณ์ว่าน่าจะกระทบ จี ดี พี ได้สักประมาณ ศูนย์จุดหก ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆซึ่งต้องบอกว่าเป็นสัดส่วนเนี่ยค่อนข้างเยอะรวมไปถึงการเบิกจ่ายงบประมาณเนี่ยที่มีการอนุมัติแล้วแล้วก็มีการเริ่มบังคับใช้เนี่ยเริ่มมีการเบิกจ่ายได้ในช่วงประมาณเดือนพฤษภาคมเนี่ยเราคิดว่าน่าจะเป็นสอง driver หลักๆสำหรับตลาดหุ้นไทย
ครับ
ครับผมก็แต่อย่างไรก็ตามครับ มูลค่าของตลาดหุ้นไทยเนี่ยก็เรียกได้ว่ายังถูกคล้ายๆกับตลาดหุ้นจีนโดยที่อาจจะยังคงไม่ค่อยไปไหนครับผมก็แนะนำนักลงทุนสามารถที่จะทยอยสะสมได้แต่ต้องเรียนอย่างนี้ว่าอาจจะต้องมองถือไปในสักไตรมาสสามหรือไตรมาสสี่ก็หน่อยถึงจะเริ่มเห็นผลธีมที่เราแนะนำซึ่งอาจจะตรงกันข้ามกับหุ้นจีนเนี่ยซึ่งทุกวันนี้ก็ดูร้อนแรงอาจจะถ้านักลงทุนมีความแบบอยากจะเห็นผลเร็วๆหรือรับความเสี่ยงได้ค่อนข้างเยอะความผันผวนก็ตลาดหุ้นจีนดูจะเป็นอะไรที่น่าเหมาะสมกว่าครับ
อืมอ่ะถ้าใครสนใจนะครับ ลองสอบถามทางบลจ. Principal ดูนะครับสำหรับกองทุนในตลาดหุ้นจีนแล้วก็ตลาดหุ้นไทยที่แนะนำแล้วก็น่าสนใจนะครับ วันนี้ขอบคุณคุณธเนศมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ